เคยมีผู้ตั้งปัญหาถามว่า ก่อนที่ไทยเราจะมีคำว่า เทวดา ภาษาบาลีมาใช้นั้น เราใช้คำอะไรมาก่อน เรื่องนี้ดูจะเป็นปัญหาตอบยาก เพราะเอกสารที่พอจะใช้เปรียบเทียบการใช้ภาษาของเรามีน้อย ในศิลาจารึก สมัยสุโขทัยก็ปรากฏว่ามีคำในภาษาบาลีใช้เสียแล้ว เช่น ในศิลาจารึก หลักที่ 1 อันเป็นจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กล่าวว่ามีพระขพุงผีเทพดาในเขาอันนั้น เป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ นี่ก็หมายความว่าพระขพุงผีเป็นเทพดา แสดงว่าในครั้งนั้นคำว่า ผี และเทพดาก็ใช้ปนๆกันอยู่ ต่อมาในจารึกวัดศรีชุม หลักที่ 2 มีคำว่า ผีฟ้า เพิ่มขึ้นมา ดังมีข้อความว่า เมื่อก่อนผีฟ้าเจ้าเมืองศรีโสธรประ คำว่า ผีฟ้า นี้ว่าตรงกับคำสันสกฤตว่า เทวะ ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินเขมรครั้งโบราณใช้เป็นพระบรมนามาภิไธยและในพงศาวดารลานช้างก็เรียกผีฟ้าเหมือนกัน ฉะนั้นคำว่า ผีฟ้า เห็นจะเป็นภาษาไทยเก่าที่เราเอามาใช้เรียก เทวดา อันหนึ่ง เป็นที่น่าสังเกตว่าในการครั้งนั้น มีคำว่า สวรรค์ เทพโลก และเมืองฟ้าใช้แล้ว เป็นการใช้บนๆกันไปทั้งสันสกฤต บาลี และไทย ในพงศาวดารลานช้างมีคำที่ใช้แปลกๆ อยู่คำหนึ่ง คือคำว่า แถน ดังปรากฏความตอนหนึ่งว่า การเมื่อก่อนนั้น ก็เป็นดินเป็นหญ้าเป็นฟ้าเป็นแถน ผีและคนเที่ยวไปมาหากันบ่ขาด นี่ก็แสดงว่า แถน คือ ผี หมายถึง เทวดาผู้เป็นใหญ่ของแถนทั้งหลาย เรียกว่าพระยาแถนหรือพระยาแถนหลวง นอกจากนี้ก็ออกชื่อแถนอีกหลายท่านด้วยกัน เท่าที่พบชื่อและหน้าที่ของแถ มีดังนี้ 1. แถนหลวง หรือแถนฟ้าคืน คืนตรงกับคลื่นของไทย ว่าเป็นเสีย ฟ้าร้องขนองเสียงดังคลื่นรื่น หมายถึงเทพแห่งสายฟ้า เป็นหัวหน้าแห่แถนทั้งหลาย ดูจะตรงกับพระอินทร์ 2. แถนแต่ง หรือแถนหล่อ หมายถึงเทพแห่งการช่าง เห็นจะตรงกับพระวิศวกรรม 3. แถนคม หมายถึงเทพแห่งสงคราม 4. แถนช่าง หมายถึงเทพแห่งความยุติธรรม พิจารณาคนดีคนชั่ว 5. แถนเถือก หมายถึงเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นขุนคลังของแถนฟ้าขึ้น 6. แถนหูหึง หมายถึงเทพแห่งวิชาการหรือปัญญา 7. แถนลม หมายถึงเทพแห่งพายุ สามารถบันดาลให้ฝนตก ลมพัด ฟ้าร้อง 8. แถนแผ่น หมายถึงเทพแห่งดนตรี สั่งสอนศิลปการขับร้องฟ้อนรำ และการดนตรีให้มนุษย์ 9. แถนนา หมายถึงเทพแห่งการเกษตร อำนวยพืชพันธุ์ธัญญาหารการทำไร่ไถนาให้แก่มนุษย์ นอกจากนี้ก็มีแถนชื่อ แถนกรม แถนตรา และอื่นๆ แถนพวกนี้ลงมาช่วยพัฒนาบ้านเมือง และที่เรียกว่าเมืองแถนก็เพราะเหตุฟ้าแล่นลงมาแต่งแปลงให้จึงเป็นบ้าน ดังนี้ก็แสดงว่าแถนก็คือฟ้า และฟ้าก็ดี เทวดาเรียกรวมๆกันอยู่เช่นนี้ อันหนึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าจีนนับถือเทียน คือ ฟ้าเป็นประหนึ่งพระเจ้าที่บันดาลอะไรๆให้แก่มนุษย์คำว่าเทียนกับแถน ก็ดูใกล้ๆกันอยู่คำว่า เทพ เทวะ และเทวดา นั้นต่างกันเฉพาะรูปพยัญชนะ แต่ความหมายแล้วเป็นไปในทำนองเดียวกัน ในหนังสือพุทธปรัชญาของปุ้ยแสงฉาย ได้กล่าวถึงคำว่า เทพยดา ว่าคำนี้แปลตามความหมายของศัพท์เดิมได้ 8 อย่าง คือศัพท์เดิมว่า เทวะ แปลงมาจาก ทิว ในคัมภีร์สัทธนีติกล่าวว่า ทิวุธาตหมายความว่า เล่น ต้องการชนะ พูด รุ่งเรือง เชยชม ใคร่ ไป สามารถ แล้วท่านขยายศัพท์ทั้ง 8 นั้นออกไปว่า 1. การเล่นชื่อว่า กีฬา 2. การปรารถนาชนะชื่อว่า วิชิติสา 3. การเรียกร้องหรือการพูดชื่อว่า 4. ความงามชื่อว่า ความรุ่งเรือง 5. การชมเชยชื่อว่า สุติ 6. การมีผู้ใคร่ชื่อว่า ใคร่ 7. การไปชื่อว่า คติ การมีความสามารถชื่อว่า ในความหมายทั้ง 4 อย่างนี้ อย่างที่หนึ่งคือคำว่า เล่น หมายเฉพาะสมมติเทพยดาเท่านั้น ส่วนอุปติเทพยดาและวิสุทธิเทพยดา สมควรแก่ความหมายทั้งหมดทั้ง 8 อย่างนั้น มีวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ ผู้ที่เล่นคือย่อมใช้ความเป็นใหญ่ถูกตามหน้าที่ของตน เรียกว่าเทพยดา ได้แก่พระราชา ผู้ที่เล่นด้วยกามคุณ 5 เรียกว่า เทพยดา มีเทพยดาชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นต้น ผู้ที่ต้องการเพื่อที่จะชนะปฏิปักษ์ เรียกว่า เทพยดา มีเทพยดาชั้น จาตุมมหาราชิกา สวรรค์ชั้นที่หนึ่งมีมหาราชสี่องค์เป็นประธานปกครอง ประจำทิศทั้งสี่เป็นต้น ผู้ที่กล่าวถ้อยคำตามเห็นว่าควรหรือไม่ควรอย่างไร ซึ่งโลกถือกันอยู่ เรียกว่า เทพยดา มีเทพยดาชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นต้น ผู้ที่รุ่งเรืองด้วยรัศมี เรียกว่า เทพยดา ผู้ที่มีผู้เชยชมด้วยการเกิด เรียกว่า เทพยดา ผู้ที่มีผู้ใคร่เห็นและฟัง โดยมีความสวยงามเป็นพิเศษ เรียกว่า เทพยดา ผู้ที่ไปได้ในที่ต่างๆ ไม่มีขัดข้อง เรียกว่า เทพยดา ผู้ที่สามารถทำกิจนั้นๆ ให้สำเร็จได้ตามความประสงค์ด้วยอานุภาพ เรียกว่า เทพยดา ตามความหมายที่กล่าวมานี้ หมายถึงอุปบัติเทพยดา คือเทพยดาที่เกิดขึ้นเองในสวรรค์ เรียกว่าเทพยดาโดยกำเนิดหรือโดยชาติ ส่วนเทพยดาโดยธรรม คือโดยความดียิ่ง ซึ่งได้แก่ พระพุทธเจ้า พระปัจเจก พระอรหันต์นั้น ท่านกล่าวความหมายไว้ดังต่อไปนี้ 1. ท่านที่เล่นด้วยการเล่นฌาน เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 2. ท่านที่ต้องการชนะสิ่งที่เป็นข้าศึกคือกิเลส เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 3. ท่านที่กล่าวถ้อยคำล้วนแต่เป็นวิสัยแห่งญาณอันสุขุมยิ่ง เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา
4.
ท่านที่รุ่งเรืองด้วยความรุ่งเรืองแห่งญาณอันบริสุทธิ์อย่างเยี่ยม เพราะไม่มีเครื่องทำลายคือสัพกิเลส เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 5. ท่านที่โลกเชยชมด้วยสภาวธรรมที่ท่านรู้แล้ว โดยท่านมีคุณพิเศษอันหามนทินมิได้ เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 6. ท่านที่โลกใคร่เห็น ใคร่ฟัง ใคร่บูชา โดยที่ท่านเป็นนาบุญอย่างเยี่ยมยอด เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 7. ท่านที่ไปสู่อมตมหานิพพาน โดยการไปไม่กลับ เรียกว่า เทพยดา ได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 8. ท่านที่สามารถรู้วานจิตของบุคคลทั้งหลาย แล้วแนะนำให้ตั้งอยู่ในสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ และให้ตั้งอยู่ในอมตมหานิพพานสุข เรียกว่า เทพยดาได้แก่ วิสุทธิเทพยดา 1. สมมติเทพยดา ได้แก่จำพวกกษัตริย์ มีพระราชาและพระอัครมเหสีพระราชกุมาร กุมารี เป็นต้น 2. อุปติเทพยดา นับแค่เทพยดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาขึ้นไปจนตลอด 26 ชั้น 3. วิสุทธิเทพยดา ได้แก่ พระชินาศพอันแจกออกไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจก พระอรหันต์ ที่กล่าวมานั้น เข้าใจว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านอรรถกถาจารย์ ได้แต่งอธิบายขยายความขึ้นในภายหลัง เพราะในชั้นดั้งเดิมนั้น ความหมายของเทวดาคงอยู่ในวงแคบ ตามตำนานได้กล่าวถึงเหตุที่จะมีเทวดา เกิดจากธรรมชาติ ในหนังสือหลักไทยของขุนวิจิตรมาตรา ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ชาติอริยะ ได้แก่อิหร่าน อินเดีย ฝรั่ง และอื่นๆ เป็นพวกที่นับถือเทวหรือเทวดาต่างๆ มาแต่เดิม เนื่องจากพวกนี้เชื่อว่า เทวดาเป็นผู้มีอานุภาพ บันดาลหรืออำนวยความเป็นอยู่ให้แก่คนทวยเทพเหล่านั้นบางองค์มีลักษณะเป็นของธรรมชาติ เช่น ตะวัน ลม ไฟ และอื่นๆ ชาติอริยะก็ถือและเรียกนามของธรรมชาตินั้นๆ เป็นองค์เทวดาทีเดียว ดังปรากฏเป็นคำสรรพระอัคนี คือพระไฟ ว่าพระอัคนีได้บังเกิดมาแต่ชนกอันอัศจรรย์ทั้งสอง ซึ่งพราหมณ์ได้จัดให้วิวาแล้ว คือไม้ถูกกัน องค์พระอัคนีผู้ไพโรจน์จึงมีมา แล้วพระองค์ผู้ก็เสวยชนกทั้งสองเสียสิ้น คือไม่ไม้นั้น เทพอันของเหล่านั้น ชาติอริยะถือว่าเป็นผู้อำนวยความดำเนินแห่งชีวิตของตน นอกจากเทพที่มีลักษณะเป็นของธรรมชาติ ก็มีพวกที่ไม่เห็นตัว เช่น พระอินทร์ ซึ่งชาติอริยะถือว่าเป็นผู้บันดาลให้มีชัยแก่พวกทัศยุ เพราะฉะนั้นชาติอริยะจึงมีพิธีพลีบูชาทวยเทพเหล่านี้ เพื่อขอความช่วยเหลือและคุ้มครองต่างๆ แต่พิธีพลีกรรมในสมัยดึกดำบรรพ์แท้ทีเดียวนั้น กระทำกันง่ายๆ คือเอาอาหารวางลงให้เทวดาลงมาเสวยพื้นดินเปล่าๆเท่านั้น ไม่ได้กระทำกันเป็นพิธีใหญ่โตอะไรนัก ลัทธิธรรมเนียมประเพณีพลีกรรมเพิ่งมาจับเป็นพิธีวิจิตรพิสดารขึ้น ก็ต่อเมื่อพวกนี้เริ่มเหยียบแผ่นดินอินเดียเข้ามาตั้งอยู่ ในลุ่มน้ำสินธุตอนบน ตลอดลงมาจนแคว้นปัญญาบ ในราว 650 ปีก่อพุทธศก โดยในระยะนี้ปรากฏว่าชาติอริยะได้แบ่งชั้นในระหว่างกันเองออกเป็นฝ่าย คือ นักบวช นักรบ และฝ่ายเพาะปลูก ซึ่งต่างฝ่ายก็ทำงานเฉพาะหน้าที่ของตนเป็นอย่างๆ ไป ฝ่ายนักบวชผู้ที่ทำการเผยแผ่ลัทธิศาสนาที่เรียกเป็นสันสกฤตว่า พราหมณ์ จึงได้มีโอกาสต่อเติมเสริมแทรกพิธีพลีเทวะให้วิจิตรพิสดารยิ่งขึ้น ไปจนถึงได้รวบรวมทสวดต่างๆ ที่ผูกไว้ และสาธยายสืบต่อกันมาเข้าเป็นหมวดหมู่ชื่อว่าฤทเวท ในระยะนี้ควรนับได้แล้วว่า ได้บังเกิดศาสนาพราหมณ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในดินแดนภารตวรรษ บทสวดหมวดรกเวท เป็นคำขับกล่อมสอนรณเสริญเทวดาต่างๆ เกี่ยวไปข้างบนขอให้ช่วยกำจัดภยันตราย เทวดาอันเป็นที่นั้นที่นับถืองาชาติอริยะ ในสมัยรกเวทนี้ มีพระอินทร์เป็นใหญ่ยิ่งกว่าเทวดาทั้งหลาย เพราะชาติอระถือว่าพระอินทร์เป็นผู้นำเข้ารบกับพวกทัศยุ และนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าแห่งอากาศกำกับฤดูกาลและให้ฝนด้วย ถัดจากพระอินทร์ลงมาก็มี พระรุด พระสุริยะ พระวิษณุ พระวรุณ พระยม และอื่นๆ พิธีบูชาอันเป็นทางศาสนาปฏิบัติในตอนนี้ ก็คือ ยัญญกรรม มีการฆ่าสัตว์บูชา หรือทิ้งอาหารและเนยลงในกองเพลิง เมื่อได้ความเช่นนี้ก็พอสรุปได้ว่า พวกอริยะได้เริ่มเทวดาขึ้นก่อน แต่ในชั้นแรกยังไม่ปรากฏรูปร่างว่าเป็นเช่นไร เพิ่งจะมาปรากฏในชั้นหลัง แต่ลักษณะรูปร่างก็ยังแตกต่างกันไปตามความนิยม ความเชื่อถือของชนแต่ละถิ่น เช่น ศิลปะของอินเดียก็ไปอย่างหนึ่ง ศิลปะของไทยก็ไปแบบหนึ่ง ของจีน ทิเบต เนปาล ก็แตกต่างกันไป รูปเทวดาจึงมีแปลกแตกต่างกันทั้งที่ความเชื่อถือมาจากที่เดียวกัน ในเรื่องความเชื่อถือนั้น ไทยเราคงจะเชื่อถือเรื่องเทวดานานแล้ว ดังมีเรื่องกล่าวถึงข้างต้นนั้น และตามประวัติศาสตร์พงศาวดารของไทยสมัยต่างๆ ก็แสดงว่าพระมหากษัตริย์ไทยทรงเลื่อมใสทั้งพุทธและพราหมณ์ สักการบูชาเทวรูปและสร้างเทวรูปไว้มากมาย เรื่องนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า สังเกตในศิลาจารึกครั้งพระเจ้ารามคำแหงยังเป็นแต่นับถือผี มาถึงพระเจ้าลือไทยจึงทรงบำรุงศาสนาพราหมณ์ เช่น ให้หล่อเทวรูปและสร้างเทวาลัย ทั้งจัดระเบียบพิธีพราหมณ์ ซึ่งบางทีจะเป็นโครงของลักษณะพิธีทวาทศมาศที่เอาขยายแต่เป็นคำของนางนพมาศในกรุงรัตนโกสินทร์นี้ แม้รูปพระอิศวรกับรูปพระนารายณ์องค์ใหญ่ทั้งคู่ที่อยู่ในพิพิธภัณฑสถานในกรุงเทพบัดนี้ ทราบว่าในปัจจุบันได้ย้ายไปไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชรแล้วผู้เรียบเรียง ก็เห็นจะสร้างเมื่อครั้งพระเจ้าลือไทย แม้อุบายที่ประสานพระพุทธศาสนากับศาสนาพราหมณ์ ด้วยถือเป็นคติว่าเทวดาในศาสนาพราหมณ์นั้นเป็นสัมมาทิฏฐิช่วยรักษาพระพุทธศาสนา ก็น่าจะเกิดขึ้นแต่ครั้งนั้น จากพระนิพนธ์นี้เราจะเห็นได้ชัดจากในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งกล่าวถึงเทพต่าง และต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ความเชื่อถือเกี่ยวกับเทพดูจะมีมากขึ้นตามลำดับ พิธีรีตองต่างๆ มีเทพเข้ามาปะปน เริ่มด้วยประกาศแช่งน้ำในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าคูทอง พ.ศ. 1893 1912 ซึ่งอ้างเทวดาทั้งหลาย มีพระอิศวร พระนารายณ์ เป็นต้น สมัยพระเจ้าปราสาททอง เมื่อโปรดให้ทำพิธีลบศักราชได้ ให้ทำเขาพระสิเนรุราชน่าจะกรณดิภัยชอยนมหาปราสาทศาสตร์ มีเขาไกรลาส และเขาสัตพันธ์ล้อมเขาพระสิเนรุเป็นชั้นชั้นชั้นออกมา แล้วให้ช่างกระทำรูป อสูร กุมภัณฑ์ คนทัพ ทานพ ฤาษีสิทธิ วิทยาธร กินนร นาคสุบรรณ ทั้งหลายรายเรียงโดยระยะเขาสัตพันธ์คีรี แล้วให้กระทำรูปสมเด็จอมรินทราธิราชสถิตอยู่ ณ ที่ยอดเขาพระสิเนรุราชเป็นประธาน จึงให้ทวิชาจารย์แต่งกายเป็นพระอิศวร เป็นพระวิษณุ พระพายุ พระพิรุณ พระเพลิง พระยม พระไพศพ พระจันทร์ พระอาทิตย์ รูปเทพเจ้าทั้ง 12 ราศี แวดล้อมสมเด็จอมรินทราธิราชโดยอันดับศักดิ์เทวราช ดังนั้นจะเห็นว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยานิยมพิธีธงที่เกี่ยวกับเทวดาเป็นอันมาก ในสมัยรัตนโกสินทร์ความเชื่อถือในเรื่องไสยศาสตร์เทพเจ้าก็ยังคงมีอยู่ เพราะยังมีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธีต่างๆ เช่น โลชิงช้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ถึงเรื่องแห่เทวรูป ในพิธียำปวายไว้ตอนหนึ่งว่าเทวรูปซึ่งสำหรับส่งไปแห่นี้มีเรื่องราวที่จะต้องเล่าอยู่หน่อยหนึ่งคือ รูปมหาวิฆเนศวรนั้นเป็นของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ยังทรงพระเยาว์ด้วยถือกันว่า ถ้าบูชามหาวิฆเนศวรแล้วทำให้จำเริญสวัสดิมงคล แต่ผู้ซึ่งจะรับไปบูชาถ้าไม่ได้รับจากผู้ที่เคยปฏิบัติบูชามาแต่ก่อน เอาไปไว้มักมีชัยเจ็บต่างๆ จึงต้องมอบกันต่อต่อไป ครั้นเมื่อข้าพเจ้าอายุได้ 9 ขวบ ทรงคิดชื่อเจ้ากรม ให้เป็นหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ เวลาแห่เทรูปเช่นนี้ จึงรับสั่งว่าไหนๆ ก็ไปเอาชื่อเอาเสียงท่านมาชื่อแล้ว จะให้พระองค์นี้ไปสำหรับบูชาเหมือนอย่างเช่นพระองค์ท่านได้เคยทรงบูชามาแต่ก่อน จึงพระราชทานน้ำสังทรงเจิมแล้วมอบพระองค์นั้นพระราชทานเอาพระองค์อื่นไปขึ้นหงส์แทนจนตลอดรัชกาล ดังนี้จะเห็นว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่างก็เคยทรงบูชาพระมหาวิฆเนศวร คือ เทวรูปมาแล้วทั้งนั้น สรุปแล้วศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ได้ผสมผสานกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเองก็มีกล่าวถึงเรื่องเทพอยู่มาก เช่น ในพระไตรปิฎกก็มีเรื่องเกี่ยวกับเทวดาอยู่หลายเรื่องในวินัยปิฎกมหาบทที่ 1 แห่งภูตคามวรรคกล่าวว่าภิกษุชาวเมืองอานวีจะสร้างที่อยู่ไปตัดไม้ที่รุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ จึงเกิดเรื่องขึ้น พระบรมศาสดาจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุพรากของเขียวเป็นต้นนอกจากนี้ในพุทธประวัติก็ปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับทเวศมากมายหลายเรื่อง ดังได้เล่าแทรกไว้ในประวัติเทวดาต่างๆ ที่จะเล่าต่อไปนั้นแล้ว